สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะพลอยไม่ได้มากินนะคะ แต่วันนี้พลอยจะมาออกกำลังกายจ้า ก็หลังจากที่พลอยออกกำลังกายมาได้เดือนกว่าๆนะคะพลอยก็เลยอยากจะมาทำคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ อันนี้พลอยจะมีการวอร์มร่างกายก่อนการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งตอนแรกๆที่พลอยแบบเริ่มออกพลอยก็ไม่ค่อยได้วอร์มมันก็จะค่อนข้างปวดตัวมากเลยค่ะ แล้วก็จะแบบเจ็บตัวไปหลายวันนะคะ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าให้วอร์มร่างกายก่อนนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะท่าที่พลอยออกส่วนมากจะเป็นเน้นในส่วนของก้นขาเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะวันนี้มันเป็นวันที่พลอยออกในส่วนของก้นกับขาค่ะ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็อาจจะมีออกในส่วนแขนหรือส่วนอื่นนะคะ ในการออกกำลังกายนะคะ ในแต่ละท่าค่ะพลอยก็จะมีแบ่งเป็น 2-3 เซตนะคะ และแต่ละเซตนะคะพลอยก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 ครั้งนะคะ ก็อย่างท่านี้นะคะพลอยจะออกอยู่ที่ประมาณ 10 ครั้ง หรือบางทีพลอยก็จะออกอยู่ที่ 15 ครั้งนะคะ ทั้งหมด 2 เซตค่ะ จะบอกว่าท่าเมื่อกี้เป็นท่าที่พลอยทรมานมากเลย <laughs> ต่อไปนะคะเป็นท่าสควอตอันนี้พลอยจะมีอุปกรณ์เป็นยางยืดนะคะ อันนี้มันจะช่วยให้เกิดแรงหนืดอะค่ะ เวลาเราขึ้นกับลงค่ะ แล้วก็ท่านี้เวลาขึ้นให้เกร็งก้นด้วยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ท่านี้บอกเลยว่าถ้าเล่นแรก ๆ ก็คือขาสั่นนะคะ คือออกวันแรกก็คือเดินขึ้นบันไดขาสั่นเลยค่ะ <laughs> ก็เป็นท่าที่แบบ รู้สึกผลนะคะ ได้ผลนะคะ ท่านี้แบบรู้สึกเลยอะค่ะ แล้วก็ท่านี้นะคะพลอยจะออกอยู่ที่ 15 ครั้งค่ะ แล้วก็ทั้งหมด 3 เซตนะคะสำหรับท่านี้ ต่อไปนะคะพลอยจะมีการพับเสื่อให้หนาๆนะคะ เพราะมันจะต้องลงเข่าอะค่ะ มันจะทำให้เข่าด้าน แล้วพลอยก็แบบด้านแล้วด้วยค่ะ ตอนช่วงแรกๆที่พลอยเล่นพลอยไม่รู้พลอยก็เลยแบบไม่ได้พับอะค่ะ ตอนนี้ก็คือพับแล้ว แล้วก็ท่านี้นะคะพลอยจะทำอยู่ที่ 15 ครั้งค่ะ ทั้งหมด 3 เซตนะคะ ต่อข้าง ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าแพลงค่ะ อันนี้พลอยจะแบ่งเป็น 3 เซตเหมือนกันค่ะ เซตละประมาณ 10 วิถึง 15 วินะคะสำหรับท่าสุดท้ายของวันนี้นะคะพลอยจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเหมือนกันค่ะ ก็คือใช้เหมือนยางยืดอะค่ะ ในการเอามาดึงอะค่ะ ให้เกิดแรงหนืดขณะออกค่ะ ให้มันมีการเกร็งมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปออกกำลังกายก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าใครอยากให้พลอยทำคลิปออกกำลังกายอีกนะคะ เพราะจริงๆปกติพลอยทำสายกินนะคะ ก็เม้นบอกได้เลยค่ะ ถ้ามีคนแบบอยากให้ทำเยอะๆ เดี๋ยวพลอยจะมาทำอีกนะคะ บ๊ายบาย